ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
แผ่นป้ายนี่พิจารณารถที่ติดอยู่หน้ากระจกทางซ้าย ตรวจสอบแล้ว หมายเลข3กด1037นี่ เป็นรถแหมกันหนึ่งซึ่งเลขเครื่องเลขหยังมันจะตรงกับรถคันนี้เนาะ
ครับผมอยากทราบความรู้สึกของคุณพี่ทองสุขครับ เมื่อทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพะเยา สามารถติดตามและจับกุมรถสวมทะเบียนของคุณพี่ได้ครับ คุณพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นทุกข์มา หลายเดือนแล้ว
ครับผม
คือเราใช้รถอยู่ที่กรุงเทพ
ครับผม
แล้วอยู่ดีเนี่ยรถเราถูกสวมทะเบียนอยู่ที่พะเยาได้ยังไง
ครับผม
แล้วเราเป็นคนไทยอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดอยู่ดีเนี่ย เราไป ทำความผิดอยู่ที่ต่างจังหวัดโดยที่เราไม่ได้ทำเนี่ย เราก็ต้องพึ่งตำรวจ แล้วเราก็ได้รับคำแนะนำจากตำรวจเนี่ยที่ติดต่อไปครั้งแรกนะครับ
ครับผม ครับ
ว่าให้ไปแจ้งความแล้วก็ส่งไปแจ้งความไปให้นะครับ
ครับ ครับ
พอเราก็รอจนวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ตำรวจที่พะเยาโทรกลับมาว่า จับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ความรู้สึกมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกอ่ะ
อ๋อครับ
เพราะ ถ้าเขารถเราไปขนยาเสพติดหรือไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายร้ายแรงกว่านี้
ครับ
เราก็จะเป็นตกเป็นผู้ต้องหาไป
ครับผม
นะครับ
ครับ
ผมต้องขอบคุณจากความรู้สึกจากใจจริงนะ
ครับผม
ว่าขอบคุณทางตำรวจ
หมด
ทางหลวงที่พะเยาอ่ะนะครับ
ครับผม
ที่ดูแลประชาชนตาดำๆอย่างเราอ่ะนะครับ
ครับ
ไม่ให้เกิดเรื่องที่มันที่ต้องไปตามแก้ไขทีหลังนะครับต้องขอบพระคุณจริงๆครับ
ครับ
รู้สึกภูมิใจมากๆกับตำรวจเก่งๆบ้านเรายังมีเยอะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณจริงๆครับผม